พระสังฆราชแอบฟังเทศน์พระป่า เมื่อครั้งที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สั่งให้หลวงปู่กงมาไปเผยแผ่ธรรมที่จังหวัดจันทบุรี ปรากฏผลสำเร็จอย่างดียิ่ง มีชาวบ้านมาฟังธรรมกันมาก จนมีพระท้องถิ่นไม่ชอบใจ ทำจดหมายกล่าวร้ายหลวงปู่กงมา เช่น เทศนาแปลหนังสือผิดผิดถูกถูกแถมสะพายบาตรผิดกับหมู่พระ รวมทั้งงมงาย ถ้าไม่มีการอุปโลกของที่โยมมาถวายสังฆทาน ก็จะไม่ยอมใช้ ไม่ยอมฉัน เป็นต้น สมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศ ได้ทรงมาสืบสวนด้วยพระองค์เอง โดยเมื่อเสด็จมาถึงที่วัดทรายงาม จันทบุรี ก็ได้ทรงนั่งกับพื้นดิน ใกล้ศาลา แอบฟังหลวงปู่กงมาแสดงธรรม ส่วนหนึ่งของพระธรรมเทศนาของหลวงปู่กงมา ซึ่งหลวงพ่อวิริยัง เมื่อครั้งเป็นสามเณรติดตาม ได้บันทึกไว้ว่าการปฏิบัติจิตนี้ ถ้ายังหลงปริยัติอยู่ จิตจะไม่เป็นสมาธิ เพราะปริยัติเหมือนตัวหนังสือ แต่สมาธิเหมือนของจริง ก็เหมือน กวาง ตัวหนังสือกอไก่วอแหวนสระอางองูกับตัวกวางจริง มันผิดกันไกลนัก เพราะกวางจริงมันมีเขา มีขา มีตัว ฉะนั้น ถ้าจะมาหลงอยู่ที่ตัวกวอางออย่างเดียว ก็รู้กวางตัวจริงไม่ได้คนจะทำฌานให้เกิดขึ้น เขารู้ว่าปฐมฌานมีองค์ห้า คือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา ถ้าผู้บำเพ็ญสมาธิจะต้องมานั่งท่องวิตก นี่วิจาร นั่นปีติ โน่นสุข นี่เอกัคคตา ถ้ามัวมานั่งนับอย่างนี้ตลอดชาติก็ไม่ได้ฌานแต่ผู้บำเพ็ญสมาธิจะต้องบริกรรมพุทโธพุทโธจนติด ตัดอารมณ์ภายนอกได้แล้ว ไม่นึกคิดไปทางอื่น แน่วแน่อยู่ที่พุทโธอันเดียว เลิกคิดไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วจิตนี้ก็จะเป็นฌาน ที่ว่าฌานมีองค์ห้าก็ต่อเมื่อจิตละจากปริยัติคือองค์ห้าของฌาน ที่จำมาแล้ว ที่เป็นฌานก็เพราะความเป็นหนึ่งของจิตที่ความแตกว่าสมเด็จพระสังฆราช ทรงมานั่งแอบฟังหลวงปู่กงมาแสดงธรรม ก็เพราะสามเณรวิริยังนี้เอง ที่เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา จึงลงจากศาลา เลยได้มาเห็นสมเด็จพระสังฆราชมานั่งอยู่กับพื้น เมื่อพระสังฆราชเห็นสามเณรวิริยัง ก็ทรงจุจุว่า อย่าเอะอะ รีบกลับขึ้นไปวันรุ่งขึ้น สมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาที่วัดอีกครั้ง อย่างเป็นทางการ ในท่ามกลางสงฆ์ พระองค์ตรัสว่า ท่านกงมาเทศเก่งมาก เก่งกว่าปริญญา9ประโยคเสียอีก เทศอย่างนี้ปริญญา9ประโยคก็สู้ไม่ได้ เรียบเรียงจากหนังสือชีวิตต้องสู้ อัตโนประวัติหลวงพ่อวิริยัง